สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยลวงจริงครับ ลูกศิษย์ถามผม เอ่อลวงที่มีตังลวงที่รวยดูตรงไหน อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่าง เออ ลวงที่รวยนะก็คือต้อง ดิถี มีกำลัง เออแล้วก็ใช้ก็มีกำลัง เออเรียกว่าชิงชัยเหลียงเทง อ่าตรงนี้นะ เจียมเถาซิงซิงทองเกิดรูดังเอียง เกิดรูดังเอียงก็ ก็เป็นชายอ่าทองพิคักไม้ก็เป็นชายใช่ไหม ถังจะเป็นชายถ้ายังมีตัวเบ้าก็เป็นชายมีตัวอีก ถือว่าชายหวังอะ ชายหวังนะดิถีต้อง อ่าต้องมีพลังถึงจะรับ รับชายได้เหมือนกับเออทองเนี่ยเออดูได้ดูได้ดูได้ เออสองแข็งมันต้องยกขึ้นมาได้ถึงถึงได้อ่า แต่รวงคนนี้นะเจียมเถาซิง มีโบสองตัวก่อเกิด มีคิว ก่อเกิดมีสุขก่อเกิด แล้วก็ทางลงชีวิตก็ก็ส่งเสริมเนี่ยส่งเสริม ทองส่งเสริม มันก็ยิ่งมีพลังนะ เออ นั่นก็คือ ดูแค่พื้นเราก็พอละก็ดูว่าเขาเนี่ย เป็นคนรวยเนี่ย หาทุนน้อยๆนะ อย่างมีสามารถซื้อซื้อบ้าง ห้าสิบห้าสิบกว่าล้านเนี่ยหรูหราเนี่ย เรียกว่าชิงชัยเหลียงเทง อ่า